สวัสดีครับผม พบกันอีกแล้วนะครับ กับครัวนายเอก <laughs> วันนี้ ได้ของปิ้งย่างมาง่ายๆ ง่ายทุกทีแหละง่ายทุกเมนู นี่ไปเจอนี่ครับ ปกตินี่หากินไม่ค่อยมีแล้วนะ ท่านผู้ชมคิดว่าอะไรเนี่ยฮะคิดว่าอะไรครับเนี่ยนี่ เอ้า ร้านไหนมีเนี่ยคือแบบโอ้โหสุดๆเลยนะ ไส้ไก่ครับผมไส้ไก่ย่าง โอ้ หาไม่มีแล้วนะ แต่ประเด็นคือว่า หาไม่มีหายาก แต่ราคาถูกนะครับไม้นี้สิบบาทนี่ แล้วก็นี่ปลาดุกย่าง นึกอยากกิน ปลาดุกย่าง รู้สึกว่า หอมคือหอมด้วย มีโครงไก่ครับทอดอีกชิ้นหนึ่ง เอ้า ข้าวเหนียวเหมือนเดิมครับผมนี่ ก็ <coughs> ก่อนรับชมนะครับก็ฝาก เอฟ ซี นะครับผมแล้วก็ฝากท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมอยู่ณตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนไม่ให้พลาดคลิปดีๆเมนูเด็ดๆจากช่องครัวนายเอกนะครับผม มา ไปกันเลยอย่ารอเสียเวลา อ่ะ มามามา โอ้โอ้นี่นี่นี่ลืมลืมผักดองโอ้นี่ เอาอยู่นอกจอมองไม่เห็นอ่านี่นี่โอ้ผักดองนี่กับแจ่วพริกผงครับผมอืมเห็นไหม นี่นี่ปลาร้า นี่ปลาร้าสับเอา นะครับมามามา เอ้ยอย่าไปรอ อ่า โอ้โห นะฮะ ล่ำเลยอืม อือหือ เหมือนเดิมก่อน อืม กินได้ไหม ไม่ ไม่กินไป หมกไข่ปลา อืม ปลาร้า ดู โอ้โห เอา ตามเลย นี่ คำโตๆ อื้อหือ อร่อย ปลาร้าเขาอร่อยดิ ผักตองก็ กำลังเปรี้ยวพอดี โอ้ย <laughs> เกือบไม่ได้กินอืม ทีเด็ดของเราไส้ไก่ อืม โอ้โห ว่า ปลาดุก ตัวเบอเริ่มเลย อืม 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 ทีเด็ดครับ ตรงท้องมัน อืม เนี่ย โอ้โห ดูครับ โอ้โห อืม อืมมีไข่อยู่เลย อืม ผักดองอยู่ตรงนี้ <laughs> อืม ผักกาดดองหอมดอง อืม อยากกินแต่ผักเสี้ยนดองนะ หาไม่มีเลย อืม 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 ตกใจว่ากระต่ายพังกรง <laughs> มันยกกรงออกเลยอะ แรงเยอะทุกวันนี้นะ เอา เอาเอาดูมันทำ <laughs> อืม <laughs> มันยกกรงออก อืมนะครับ ไข่ปลาเป็นก้อนเลย อืมวันนี้แดดดีด้วย วันหยุดวันนี้ ว่าจะไปทำสวน แดดออก อืมสองสามวันก่อนนี้ ไม่มีแดดเลยลมเย็นด้วย อืม <coughs> ติดมือดีจริงข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนุ่ม ปลาดุกกับตัวใหญ่ ดูดิ <coughs> ต้องดูมันดีๆก้างมันเยอะ ก้างช่องทอง เนี่ยตรงคีบตรงอะไรเนี่ยย่างกรอบๆกินอร่อยนะกรุบกรับกรุบกรับเลยนะ ต้องเคี้ยวดีนะ ไม่เดี๋ยวก้างติดคอ จะบอกว่า ข้าวเหนียวหมด มันไม่ใช่แนวกินเล่นเนาะอันนี้มันเป็นกับข้าวเนาะมันไม่มีข้าวก็ไม่รู้จะกินไงเหมือนกัน เอา แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม เพราะว่าเรามาแนะนำเมนูครับผมเราไม่ได้มากินจุ <laughs> อิ่มแล้ว อืมพอดีอะเหมือนเดิมครับผมข้าวเหนียวห่อหนึ่งกินแค่นั้นนะครับอืม ก็ อร่อย ลอง ถ้ามีเวลาทำทำกินได้นะครับปลาดุกย่างเนาะ ล้างดีๆล้างเกลือ ล้างเอาเมือกอะไรมันออกแล้วไปย่างนะก่อนย่างบ้างห่างๆหน่อย ไปย่าง ย่างไฟอ่อน เพื่อให้ หนังมันกรอบมันจะอร่อย เนาะแล้วก็ถ้าเกิดมีแป้งแป้งขนหรือแป้งอะไรเนี่ยก็ ย่างไปทาไปด้วยเหมือนพวกหมูหันน่ะ หนังจะกรอบดีมากอร่อยมีเวลาทำกิน แนะนำครับผมทำเลยเนาะ ถ้าไม่มีซื้อครับ <laughs> ไม่ต้องยุ่งยาก อืมเอาฟ้าหาย อันนี้ก็อร่อยปลา เอาไว้กินมื้อนะ อืม อืม ไส้ไก่ของหากินยาก ไปก็ไม่ได้มีทุกวันนะ วันนี้โชคดีหน่อยไปแล้วเจอ นะ ก็ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้อง ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมนะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับผมแล้วก็รับ รับชมคลิปจนจบนะครับ สำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรมากมาย ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนไม่ให้พลาดคลิปดีๆเมนูเด็ดๆจากช่องครัวนายเอกเหมือนเดิมนะครับ <laughs> อยู่กันไปนานๆสนับสนุนกันไปแบบนี้นานๆนะครับผมอ่ามีอะไร แนะนำติชมได้นะครับผมคอมเมนต์ไว้เลยผมจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับเพื่อที่จะนำไปปรับปรุงแก้ไข นะครับเพื่อที่ได้มีผลงานดีๆออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผม ก็ ไปเลยแล้วกันเนาะวันนี้คลิปนี้จบ <laughs> ไปแล้วครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ